คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้ข้า
คำเตือนวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กๆ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าไม่ไหว ก็เติมเลยจ้า
กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเจถั่วกันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน มาวันนี้เรามากับภาคมันนี่ทรีนั่นเองต้นไม้เรียกทรัพย์เรียกง่ายๆเลย นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เจเล่นเป็นแบบว่าเบสต่ำสุดเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะได้พอยิบยิบย่อยๆโอ้ยลิ้นก็พันกันเนาะ ได้พอยิบยิบย่อยๆก็ดีไปนะทุกคนได้มาสัก500-600อะไรแบบนี้นะทุกคน มายิงต้นไม้ไปก่อนเลยเผื่อดวงดีนะฟุกอะไรเงี้ย เห็นป่ะฟุกของจริง ของจริงนะเนี่ย ของจริงนะเนี่ยจริงจังไม่จริงโทษนะจ๊ะ มาเขย่าจะได้เท่าไหร่เนาะ นี่ลงมา10แล้วคูณลงมาหรือเปล่าถ้าคูณลงมานี่ก็ดีนะ เอ้ยลงมาว่ะคูณ2นี่บวกไปอีกช้ำๆเอ้ยคูณ2อีกแล้วเอ้ยคูณไปอีกช้ำๆ4เท่าอ่ะทุกคนคูณ4เท่าอ่ะ โอ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่ เอ้ย450อยู่นะว่าไม่ได้นะจ๊ะ ไปจ้า ไปจ้าไปจ้าไปจ้า ยิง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  อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี นี่ก็จะมีเชิดสิงโตอุ้ยมีปลาเยอะมากแบบเยอะจนแบบว่ายิงแบบไม่ทันเลยไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหนดีอะไรเงี้ย ได้ ขนมไหว้พระจันทร์มันหนึ่ง นี่ตำเข้าไปตำเข้าไป ไปกุ้ง แตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่า เห็นกุ้งแล้วหิวเลย อุ้ยอุ้ยมังกรแดงมาแล้วทุกคน สิงโตยังไม่แตก แล้วก็ยิงตัวอื่นไปก่อนนะทุกคนเนาะเพื่อโชคดีมังกรจะแตกหรือเปล่าเอ้ยมาว่ะ ได้แล้วโว้ยมาแล้วหนึ่งตัว ไม่รู้จะได้เท่าไหร่100กว่าก็ดี ขึ้นมา100กว่าก็โอเคละ อย่าให้มันต่ำกว่านี้เลย เอ้ยร้อยร้อยร้อยแล้วร้อยแล้ว100แล้วนะทุกคน100 100นิดนิด100นิดนิดก็โอเคละไปต่อเลย นี่บ้าจาง ไปต่อเราก็ยิงกระต่ายอีกรอบแล้วกัน อุ้ยไม่แตกรอบนี้ไม่แตก นี่ปลากระเบนก็แตกยากอยู่นะถ้าสมมติว่าเป็นปืนเลเซอร์แบบว่าเบ็ดน้อยๆเนี่ยมันก็แตกยากอยู่ ไม่เป็นไรจ้ะเราก็ใช้ดวงเอาแล้วกันดวงดีก็ได้ดวงไม่ดีก็ บ๊ายบาย ตามเข้าไปเอาตามสลับกันตาม ยังไม่แตกยิงนานขนาดนี้ไม่แตกให้เลย เอ้ยหมุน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 ไปเรื่อยๆ ยิงจนสุดขอบจออ่ะ ยิงจนสุดขอบจอก็คือยังไม่แตกให้นะทุกคน เงือบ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  นี่ เอ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วดอกที่สองมังกรอ่ะ ร้อยนะร้อยขอร้อยขอร้อย อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี บุ่มบุ่มมาเลยบุ่มมาเลย ขอแรงกว่านี้80 กว่าบาท โอ้ยโอ้ย โอ้ย เงือบเงือบมันมาแล้ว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 ไปเอาปลาเอาสิงโต นี่กระต่ายกระต่าย โอ้ยสิงโตนี่ บ้าจางไม่แตกให้ฉันอีกแล้ว มาปลาวงวู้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  อุ้ยแต่สิงโตมัน ไม่ค่อยแตกดีให้เราแล้วอะ ขอสัก 4,000 ก็ได้วันนี้นะ ขึ้นมาสักนิดก็ยังดีนะทุกคน วันนี้ขอ 4,000 นะ กำไรสัก 500-600 นี่แหละกำลังดี ไม่เอาเยอะไงเพราะว่าเราเล่นเบ็ดน้อยแล้วก็แบบว่าหวังน้อยๆเอาไปก่อนเนาะ ถ้าเราเล่นเยอะๆเราค่อยหวังแบบเยอะๆ โอ้ยขึ้นไปหนูแล้ว กลับมาแล้ว จะยิงตัวไหนดี มันไม่แตกให้เลยอ่ะสิงโตอ่ะทุกคน ยังไงดียังไงซิยังไงซิ มาสักทีนะนี่ เขาจะมีซองสีทองแล้วก็ซองสีแดงนะทุกคนซองสีทองนี่จะได้เยอะซองสีแดงก็จะได้แบบ แล้วแต่เขาจะให้แบบ60 30 40บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยมันมาอีกแล้วต้นไม้ มารอบนี้จะจ่ายมาเท่าไหร่ เขย่าไปเลยลูกเพ่ คูณจะหล่นมาบอ เอ้ย10มาแล้ว20มาแล้ว10มาอีก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือน40จะหล่นนะเมื่อกี้ นี่คูณ3มา3เท่าฮะฟู40ลงมาอีก สั่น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 หมดรอบจบรอบแล้ว ทีนี้ก็หวังเอาอันนี้นะทุกคน380เล็กๆน้อยๆ โอ้ยดีนะได้ซองสีทองเนี่ย รวมกันเท่าไหร่วะ125ปลาวงปลาวง นี่ บ้าจ่างมาแล้ว ปลาหมึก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  แต่เท่าไหร่240ได้ เนี่ยเราก็ยิงไปหมดเลยยิงไปหมดอันไหนไม่ได้ก็ปล่อยก็อย่าไปยิงนานๆอะไรเงี้ย แต่ไอ้พวกตัวบอสเนี่ยมันมีสิทธิ์อยู่แล้วไงก็เลยแบบ ขอยิงสักนิดสักหน่อยละกัน โหยโหย มีสิทธิ์ที่จะแตกออกมาให้อีกอยู่นะทุกคน ต้องลองหุยขึ้นมา 4,000 แล้ว ขึ้นมา 4,000 แล้ว มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วแต่ว่าเราไม่อยากยิงแล้วไง กลัวแบบ ลดไปมากกว่านี้ สักทีสักทีเถอะเร็วๆสักทีเถอะ แหมกักมากเลยเอ้ยมาแล้ว เฟืบนี่ เฮ้ยมันจะคูณให้หรือเปล่า คูณให้ไหมคูณให้ไหม เอ้ยสั่นมาลงมาลงมา ลงมา เออ20 20ลงมาอีก40 10 60 70แล้วนะ70แล้วนะจะคูณหรือเปล่าคูณลงมาหรือเปล่า หุยคูณ4ลงมาหน่อยเถอะหุยขี้งกมากเลย น่าจะพอแล้วน่าจะหมดแล้วเนี่ยเออหมดแล้ว ตัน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 เท่าไหร่เท่าไหร่190เกือบจะ200ก็ไม่ได้เกือบจะ200ก็ไม่ได้ ยิงไปเลยจ้าจะ200ก็ไม่ได้เมื่อกี้อุ้ยแอบเสียดายอีกนิดเดียวเอง อีกประมาณ90 บาทแหละมั้งก็จะ200อ่ะ ประจ่าง อุ้ยตอนนี้ 4,000 แล้วนะทุกคน ดึงกำไรมาได้แล้ววันนี้ ไปจ้าไปจ้า เตาเราแตกคอยบะเนาะ เต่ามังกรนี่ ไปแล้วไปแล้วมังกรไปแล้ว งือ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  อ้าย นี่ มังกรเต่ามังกร อุ้ยไม่แตกเลยว่ะปกตินี่แป๊บเดียวแตกอะปกติเจ๊ยิงแป๊บเดียวแตกเลยวันนี้ก็คือแบบ ไม่อยากมาหรือว่ายังไง ดวงไม่ขึ้นเหรอวันเนี้ย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว แล้วก็มายิงตัวน้อยเอาแล้วกัน กุ้ง จะไม่ให้มันลดไป ลดลงน้อยกว่า 4,000 นะทุกคนเราก็จะอยู่ในประมาณนี้แหละ 4,200 4,100 ประมาณนั้นเนาะ มา70มาต่อเรื่อยๆเลยจ้า อุ้ยมัน เต่ามัน อันนี้ขนาดไม่ยิงเต่าเนี่ยยังโอ้โห คุณเต่าคะ จะไม่ให้อีฉันเลยเหรอ โอ้โห นานมากแบบใส่เกาะ10ชั้นเลยมั้งเนี่ย โอ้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  โอ้ยแข็งมาก เอ้ย เออ เออ พอแล้วทุกคน Game over พอแล้วก็ไม่อยากให้มันลดไปถึง 3,900 หรือ 4,000 ถ้วนนะ ก็เอามาเพิ่มอีกเป็น 4,001 เนาะ ก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ bye bye see you จ้า